แอปเปิลแช่อิ่ม เรามาดูวิธีทำกันค่ะ แอปเปิลเขียวๆแบบนี้นอกจากจะทานแล้วก็แช่อิ่มได้ค่ะ หั่นแอปเปิลเป็นสามชิ้นนะคะ แล้วก็มาตัดแกนกลาง จับมีดแบบนี้นะคะ เพื่อทำลวดลายให้เขานะคะ ป้องกันการโดนมีดบาดนะคะ ถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไร จากนั้นแช่น้ำเกลือเป็นเวลาหนึ่งคืนค่ะ ครบหนึ่งคืนแล้วก็มาล้างน้ำสักสามรอบค่ะ เสร็จแล้วก็วางแอปเปิลนะคะ ใส่ภาชนะที่เตรียมไว้นะคะ วางซ้อนๆกันแบบนี้ เคล็ดลับน้ำปรุงนะคะ ปรุงให้หวานให้เค็มและก็ให้เปรี้ยวเลยค่ะ เมื่อน้ำปรุงเย็นได้ที่แล้วก็ใส่ลงไปในผลแอปเปิลค่ะ เคล็ดลับความอร่อยทุกๆชิ้นของแอปเปิลอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือน้ำปรุงเมื่อสักครู่นี้ไม่ต้องใส่หมดนะคะ เราแบ่งมาใส่ในถุงนะคะ แล้วก็กดลงแบบนี้นะคะแอปเปิลของเราจะได้ไม่ลอยนะคะ รสชาติจะได้ทั่วถึงแอปเปิลทุกชิ้นค่ะ นี่คืออีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ จากนั้นก็แรปปากภาชนะนะคะให้สนิทนะคะ แล้วก็ปิดฝา ดองไว้ในอุณหภูมิปกตินะคะ เป็นเวลาเจ็ดวัน ครบเป็นเวลาเจ็ดวันแล้วนะคะ เรามาชิมกันว่าแอปเปิลแช่อิ่มของเราจะอร่อยขนาดไหน กรอบอร่อยครบรสนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ